ก็จงพราวแววแววพราวสักคราวดังดวงดาวที่สงคราม
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คืนวันศุกร์ที่แสนสุขกับรายการ
สวัสดีค่ะ Proud Night ค่ะ
เราไนท์ค่ะ มีความสุขดีสาวๆทั้งหลายทั้งปวง
นี่หน้าแจ่มมาอยู่คนเดียวเลยขวาสุดเนี่ย
เออ
ทำไมล่ะ
ทำไมต้องยิ้มอะไรขนาดนั้น
แหมคุณผู้ชมเข้าใจดาวใช่ไหมคะอยู่เปลี่ยนชื่อตัวเอง
อืม
ดาวดาว
เข้าใจดาวใช่ไหมคะ
ค่ะ
คืนวันศุกร์เนี่ยมีความสุขดู Proud Night
ค่ะ
อืม
เสาร์อาทิตย์นอนเอกเขนกอยู่บ้าน
อ่ะ
เออ
ดูซีรีส์สบายๆ
เดี๋ยวนะคะ
ซีรีส์อะไร
ฮะ
คุณศิรพันธ์
คะ
คุณเนี่ยนะคะดูซีรีส์
ทำไมอ่ะ
คุณว่างมากขนาดนั้นเหรอ
คุณเปลี่ยนไป โอ้
คุณว่าง
ก็เสาร์อาทิตย์จะทำอะไรจะออกบ้านรถก็ติด
พี่จำได้ว่าพี่ดูเรื่องสุดท้ายเนี่ยเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
อ่าอ่าเข้าใจแล้ว ค่ะ อุ้ยตายพี่
เออ
โอสกูโอสกูเลย
เมื่อเมื่อ ยิ่งยิ่งทูโอมากเยอะเมื่อยี่สิบเจ็ดปีก่อน
ไป ไปไปไม่ถูกเลย
มีหลายคนเนี่ยติดมากเลยซีรีส์เกาหลีมันดีตรงไหน
ไม่รู้อะรู้แต่อิน อินตั้งแต่พระเอกกับนางเอกนางเอกเกาหลีเขาจะแบบไม่ได้สวยมาก ไม่ได้ perfect มากอย่างเราเราเนี่ยอาจจะเล่นไม่ได้
อืม
เพราะเราสวย
โหเล่นเป็นนางร้ายเลยดีกว่าถ้านางร้ายจะสวยกว่า
ใช่ เออขอเป็นนางร้ายนางร้ายเออ
<laughs> ถ้าฉลาดสวยหุ่นดี perfect เนี่ย ดีไป
อ๋อ
ต้องเป็นนางร้ายใช่ไหม
อาจจะเป็นนางร้ายหรือเป็นเพื่อนนางเอก
อ๋อ
โอ้ดิฉันน่ะได้เป็นนางร้ายแน่
แต่วันนี้พิเศษ
พิเศษ
สังเกตนี่ค่ะ คุณผู้ชมคะ
โอ้
ทุกป้ายก็มีป้ายไฟ
เอ
ใช่วันนี้เขา
เขาไม่
อ
มีแฟนคลับ
ธรรมดา
มิน่า
มา
แฟนคลับ
งี้
ไปพบกับเขาดีกว่าค่ะ
อ่ะ อ่ะ
Proud Night ขอต้อนรับทีมนักแสดงและผู้กำกับจากซีรีส์ Full House ค่ะ
เย้
ก็จงพราวแววพราวสักครั้ง
ดี
โอ้โหเสียงเชียร์สวัสดีค่ะ
อ่าเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องแนะนำแล้วแหละ
คุณไมค์พิรัตน์ค่ะ คุณกันสนิทกับพี่น้อง น้องออมสุชาค่ะ
พี่ตักสู้เขาเร็ว
เออ
คุณเจนสุดา
เอา
เอา
อุตส่าห์ได้กรีดด้วย
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้ดิฉันขอแนะนำ
คุณแหม
อัตอัสดาค่ะ
คนนี้ของดิฉันเองนะคะผู้กำกับค่ะคุณนายสรัสวดีค่ะสวัสดีค่ะ
เย้ ตอนแรกที่เดินออกมาเนี่ยนะคุณผู้ชมเนี่ยนึกว่าซีรีส์เกาหลีจริงๆปกติไม่ค่อยได้ดูนี่สงสัยต้องดูแล้วแหละนะมันเป็นยังไงเออที่มาที่ไป
อืม
ค่ะจริงๆ เรื่องนี้เราเราเรารีเมคค่ะ เราเอาจากเกาหลีมารีเมคก็ก็เป็นเวอร์ชั่นไทยนะคะแล้วก็วิธีการทุกอย่างเราก็เป็นแบบฉบับของไทยรับรองว่าถ้าเกิดเราดูเกาหลีมายังไงมาดูเวอร์ชั่นไทยจะจะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ
ค่ะ อืม อีกแบบหนึ่งแน่นอน
แล้วอย่างนี้มีเวอร์ชั่นไทยก็ต้องมีชื่อไทยด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
อ่ะพระเอกหน่อยพระเอกอ่ะพระเอก
ชื่ออะไร
พี่ไม้
วุ่นนักรักเต็มบ้านครับผมชื่อ
นางเอกน้องออมเนี่ยหน้าเหมือนนางเอกเกาหลีมากเลยนะมีคนบอกงั้นไหมคะ
แฟนคลับจากฟิลิปปินส์ด้วยนะครับ Mabuhay
อ๋อต้อง Mabuhay Mabuhay แปลว่าอะไรคะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวสนุกแน่แต่เราต้องนั่ง นั่งคุยกันสักหน่อยนะคะ ว่าเรื่องราวในซีรีส์เวอร์ชั่นไทยเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มาเล่าเรื่องราวของชีวิตแต่ละคนกันหน่อยดีไหมนะช่วงหน้ากับ Proud Night ค่ะ
ก็จง โอ้เธอ จะเป็นใครนั้น
Proud Night คืนนี้ค่ะ อยู่กับนักแสดงกับผู้กำกับที่ขอเสียงก่อนได้ไหม
ช่วยด้วย
อ้าวเช้าแล้วนะ
ก็สองเสียง
รอมานานมากที่จะนำซีรีส์ Full House มาเป็น Full House ไทย ไม่ติดก็หรอคะเจ็ดเกือบ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว คนไทยติดซีรีส์เรื่องนี้กันเยอะมาก
ใช่ใช่ตอนนั้นไม้ยังนั่งนั่งรถโรงเรียนอยู่เลยนะ
โอ้ตายแล้วอย่าพูดถึงเราเจ็ดปีที่แล้วพี่ก็นั่งรถโรงเรียนเหมือนกัน
แล้วอย่างนี้เรื่องราวมันจะมันจะคล้ายกับของเดิมเขาไหมคะ
เราเราเอาโครงเรื่องมาค่ะ โครงเรื่องมาแต่วิธีการดำเนินเรื่องวิธีตัวแสดงความสัมพันธ์หรืออะไรเงี้ยจะค่อนข้างไม่เหมือนทาง original เท่าไหร่
ไม่เหมือนเพราะอะไรเพราะอะไรทราบไหมเกาหลีเนี่ยเขาจะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมนางเอกจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยแต่ของไทยเราบางทีมันต้องมีตบตีกันบ้าง
ของเราของเราของเรามีความแสบมีความแสบมีความแกร่ง
มีความแสบ
แสบ
มีสู้คนบ้าง
สู้มากเลยค่ะ
สู้มากด้วย
ใช่ถึงตัวเล็กๆแต่แต่ไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเป็นคนตัวเล็กที่แรงเยอะมาก และคือเรื่องนี้เนี่ยผมได้ฟกช้ำเต็มขาเลยครับ
โอ้ยออมก็มีค่ะอูเขียวไปหมดเลยค่ะ
อ๋อคือตีกันจริงๆในเรื่อง
คือมันมีแบบซีนที่เราต้องแบบ action เยอะแบบ choreograph วิ่งวิ่งไล่กันแบบเอาเก้าอี้แบบผลักไปชนเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เล่นจริงบูจริง
เล่นจริงถึงขั้นแบบทำ chandelier พัง
คือเป็นฉากที่อ้อมแอมอะค่ะ เหมือนเข้าไปในห้องไม้เพื่อจะแบบเหมือนไปขอยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พยายามจะไล่เราออกจากห้อง คือเราก็ไม่ยอมจนเขาจะต้องแบบอุ้มเราแล้วก็โยนออกนอกห้องค่ะ
และไมค์ก็อุ้มออมขึ้นไปนะฮะ แล้วทัดดี้ขาออมก็ดันไปโดน chandelier เข้า ซึ่งมีอันเดียวในโลก เตะขึ้นไปปุ๊บเสร็จเพลง ผมก็หันหลังไป
แล้วทุกคนก็ช็อกอยู่อย่างเงี้ย
ไม้อ้าปากค้าง
แล้วออมก็ออมก็เล่นต่อแล้วบอกว่า
เล่นเล่นต่อ
ดูสิคุณทำข้าวของพังหมดแล้ว
เล่นต่อ
สปิริตมาก ในขณะที่ออมเล่นต่อหน้าไมค์คือ
แล้วออมก็
ถามคุณนายดีกว่าว่าใช้เกณฑ์อะไรในการเลือกนักแสดงในเรื่องนี้
จริงๆเราเราเราใช้จากความจริงหมดเลยค่ะความจริงหมดเลยว่าพอพอเราได้รับโจทย์โจทย์นี้ว่าต้องทำซีรีส์เรื่องนี้สิ่งที่เราหนักใจสองอย่างเลยค่ะ เป็นเรื่องบ้าน Full House กับนักแสดง
อืม
นะฮะเราก็บอกว่าอ่ะถ้างั้นเราเอาจากความเป็นจริง เราเริ่มจากคนแรกที่เราได้คือคือไม้
เลือกคุณไม้ก่อน
ไม้ค่ะได้จากไม้เอ่อด้วยด้วยความรู้สึกว่า
เพราะอะไร
เอ๊ะ ถ้าเกิดสมมติเราต้องหาคนหนึ่งที่เป็นซูเปอร์สตาร์ แล้วก็รู้ว่าซูเปอร์สตาร์ใช้ชีวิตยังไง แล้วก็เป็นยังไง แล้วก็รู้สึกว่าอ่าไม้น่าจะเหมาะกับบทนี้ ดูเป็นซูเปอร์สตาร์ขี้เหวี่ยงขี้เหวี่ยง ขี้วีน นิสัยเสีย
อ่ะเดี๋ยวนะคะ คือตอนแรกเนี่ยแหมพระเอกนะ จะต้องนิสัยดี ภาพแรกขี้เหวี่ยงขี้วีนขนาดไหนภูมิใจไหมคะ
รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกไงคะ
แต่พอยิ้มปุ๊บมัน
No comment
มันมันเหมือนหายหมดเลยอ่ะ คือรู้สึกแบบเอ้ยโอเคอภัยให้ทุกอย่างนะจ๊ะจูบูจูบู
จูบูจูบู
ค่ะ
นางเอกล่ะ
อ่าอันนี้ได้สุดท้ายเลยค่ะ
หนูเหมือนซองเฮเคียวไหม
ก็มีมีคนบอก
นะ
อย่างนั้น
ก็เหมือนนะ
ก็เหมือนเหมือน
จริงๆ คนนี้คนนี้เรา cast มาได้ค่ะ
ค่ะ
จริงๆ ต้องบอกว่าจริงๆ ด้วยส่วนตัวจริงๆนายกับออมทำงานด้วยกันมาเยอะค่อนข้างรู้ว่าน้องน้องมีวิธีการเล่นยังไงแล้วรู้สึกว่าจริงๆ เรารู้ค่ะว่าบทเนี้ยเหมาะกับน้อง แต่เราก็ยังอยากแบบอ่ะเราก็จะเปิดโอกาสให้กับทุกคนแล้วก็เราก็ทำการ cast ซึ่งอันนี้ชมนะคะเป็นเป็นนักแสดงที่มีสปิริตยอมมา cast cast แล้วก็ลองเล่นลองเล่นบทนี้จริงๆจนสุดท้ายทุกคนก็ลงความเห็นว่าบทเนี้ยมันไม่ใช่ใครละต้องเป็น
ต้องเป็นน้องออมตอนนี้มาถึงอีกสองท่าน
ทีนี้เราก็ได้รับโจทย์ว่าที่เอามินตราก่อนเนาะที่จะต้องดูสวยเซ็กซี่ ดูเป็นเซเลบแล้วก็เป็นดีไซเนอร์ วินาทีนี้เรามองใครไม่ได้นอกจาก
ใช่เป็นเจน
คือเขาครบมากเขาครบมาก
ค่ะ
ครบมาก
คุณอัดเนี่ยเคยมารายการ Proud Night ของเราวันนั้นมาคุยเรื่องการทำงาน อัดเนี่ยปกติจะอยู่สิงคโปร์ไม่ใช่เหรอแล้วอัดมีเวลาให้ให้
คือยังไปทำงานที่สิงคโปร์อยู่ครับ แต่ว่าเวลาคิวแล้วก็ตัวบทผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีครับ
แล้วต้องเคาะไหมอัดต้องเคาะสนิมไหม
คือแรกๆแปดปีครับ
ปีแล้วว่ากี่ปี
แล้ว
นานครับ
แล้วเป็นไงชอบเลยไหมฮะบท
ก็ชอบครับก็คือแรก ๆ ผมเป็นห่วงว่า เอ๊ะ ผมจะยังไงในในเรื่องของการแสดงนะ แต่ว่าพอเอาเข้าจริงก็คือรู้สึกว่ามันก็สะบัดสนิมได้เร็วเหมือนกัน เพราะว่ามีมีคุณนายนี่แหละ
คุณนาย
ที่ช่วยผม
นะ
แต่ว่าผมเรียกน้องนายนะเวลาอยู่ในกองน้องนาย
จริงๆบอกว่าเขาเป็นขวัญใจคนในกองค่ะ ผู้หญิงในกองทุกคนเวลาพี่อัด
สไลด์เข่า
จะแบบ
เข้าหาตลอดเพราะ
สไลด์เข่าเลยเหรอ
เป็นเป็นขั้น
พอพี่อัดเดินพี่อัดเดินมาทุกคนก็แบบ
ต้องคานเข่า
สวัสดีค่ะ
เวลาไม้มาทำไง
ไม้มา
ไม้นั่งนั่ง
เออไม่ พี่อาร์ตมาพี่อาร์ตค่ะ
เพราะอะไรเพราะอะไรไหนบอกทำไมของอัดนี่ต้องสไลด์เข่าเข้าไปเพราะอะไร
เขาจะหล่อแล้วเขาก็จะดูแบบสุภาพดูอบอุ่นนุ่มนวลอะไรเงี้ยคือเหมือนเป็นเหมือนสิ่งคนที่ผู้หญิงอยากจะอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยค่ะ
น้องไม้อย่าเสียใจนะคะ มีพี่นุ่นอยู่พี่นุ่นขายตรงมีพี่นุ่นอยู่มีพี่นุ่นอยู่
ยอมยอม พี่รู้ไหม
ผมผ่านจุดนั้นมาแล้ว
โอ้ ต้นหัวของบ่าวแล้วสงสารจริงๆเลย
ไม่แล้วพี่อาร์ตเนี่ยเขาจะน่ารักคือเล่นมุกอะไรต่างๆเขาก็จะไม่ค่อยแบบบางทีก็จะไม่ทันบ้างอะไรบ้างแต่เขาก็จะยิ้มหัวเราะทำเป็นเข้าใจไปแล้วมันก็จะเลยดู
แต่นะคะคุณเจนอันนี้เป็นอารมณ์เหมือนจะแกล้งนะคะมากกว่าจะแบบแหมชื่นชมนะ
คิดว่าดูแล้วคนจะเปรียบเทียบไหมคะ
ก็ก็คงมีเปรียบเทียบอะค่ะก็คงมีเปรียบเทียบอะค่ะเราเราเลยพยายามทำให้ไม่เหมือนไงคะจะได้ไม่ต้องเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบก็ดี
แต่ก็แอบแอบมีอย่างเช่นบ้านที่เป็น location หลักที่พี่นายบอกตั้งแต่แรกว่านักแสดงกับบ้านที่สำคัญ
ค่ะบ้าน
นี่ต้องอิง
จริงๆ
เดิมเลย
บ้านเราหาหานานกว่านักแสดงนี่ค่ะ พอเริ่มเขียนบทเนี่ยเราหาบ้านกันเลยค่ะ หาบ้านเราพยายามไปทุกโจทย์ไปทะเลไปภูเขาไปอะไรเราไปหมดเลยค่ะจนทั้งสุดท้ายเรามาโอเคกันที่บ้านตรงปทุมข้างหน้าเป็นเป็นทะเลสาบสวยมาก
แต่งี้แสดงว่าบางที่ก็ต้องไปถ่ายเกาหลีเหมือนกัน
อ่าเรามีไปถ่ายเกาหลีค่ะค่อนข้างประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ฉากที่ถ่ายที่เกาหลีก็เป็นฉากเดียวกันด้วย
ใช่
ไหมคะต้องเป็นเป๊ะๆเลยเพราะว่าทางซีรีส์ของโซนเกาหลีเขาจะที่เขาถ่ายก็มาถ่ายที่เมืองไทยเหมือนกัน
คือจริงๆเราตั้งใจล้อค่ะเราตั้งใจล้อเขาคือเรารู้สึกว่าทางทางเขาอะค่ะมามามาเล่นซีนโรแมนติกที่บ้านเราที่ภูเก็ตเรารู้สึกว่าถ้าเราต้องไปต่างประเทศ เราก็เลือกไปประเทศเขาเลือกไปเกาหลี แล้ววันนั้นเขาจะมีซีนที่นั่งเก้าอี้ที่บ้านเราเราก็จะไปนั่งเก้าอี้เท่ๆในมุมริมแม่น้ำที่เป็นแม่น้ำแห่งความรักของเขาที่นู่นเหมือนกัน
โอ้ถ้าเป็นนู่นนะคะเวลาที่เราได้ไปเล่นในบทบาทหรือไปเล่นละครที่ผ่านการทำมาแล้วหนึ่งครั้งแล้วประสบความสำเร็จมันจะมีความกดดันในเรื่องของการแสดงต้องดูของเก่าไหมหรือว่าไม่
ก็ ก่อนก่อนที่จะถ่ายก็กลับไปดูของเก่าฮะเพื่อเพื่อเหมือนดึง feeling กลับมาก็อยากจะให้มีกลิ่นของ character เก่าๆอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่า character เขาเป็นยังไง
แต่ว่าในในในส่วนของเราเนี่ยเราก็อยากจะนำเสนอในในรูปแบบที่ที่เป็นของเราตัวละครที่เราคิดว่าเฮ้ยเป็นแบบนี้ซึ่งออมเชื่อว่าไม่มีทางเหมือนกันแน่นอนการทำให้เหมือนกันเนี่ยยากกว่าเพราะว่าเราก็เป็นเราเขาก็เป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เราก็ทำความเข้าใจตัวละครในแบบของเราอะค่ะ
เวลาตัวร้ายหรืออะไรเงี้ยในภาคของเกาหลีไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายแต่ด้วยด้วยคนไทยเราเนี่ย รู้สึกอะไรวัฒนธรรมของเราด้วยอะไรเงี้ยเราเราพูดมากกว่าเราแสดงออกมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาร้ายเราก็จะแซ่บกว่า
เข็มบอกว่ามี love scene
มีใช่ไหม
เขาให้ถามว่าจูบจริงหรือเปล่า
อ๋อ
จูบจริงไหมจูบจริง
ไหมคะ
ถามหน่อยว่าเดี๋ยวนี้เขาจริงไหม
สำหรับคนอื่นไม่ทราบอะค่ะแต่ถ้าถ้าเป็นงานของนาย
ต้องจริง
อะไรพี่ตั๊กอะไร
นุ่นเขาพร้อมรับเชิญนะคะ
ไม่ใช่คุณควรจะถามรุ่นที่ดิฉันเป็นนางเอกเด็กๆเหล่านี้ไม่ทัน
เป็นยังไงคะ
กล้องก็อยู่ข้างหลังนี่เป็นพระเอกนี่เป็นนี่นางเอกนะ
ผมลองแล้วนะ
แค่นี้ แค่นี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงบ้าง
หน้าแดงมากแบบว่า
ทำไมพี่อาร์ตหน้าแดงงั้นน่ะ
รอมานาน
กล้องก็รับไปก็มีมุมกล้องนะแล้วแหมทำเป็นหันทำเป็นชำนาญการเหลือเกินอย่างนั้นเดี๋ยวนี้ต้องจริงใช่ไหม
ไมค์ก็จะนิ่งๆแต่ว่าตื่นเต้นอยู่ในใจ เพราะว่าเป็นเป็นครั้งแรกที่เล่นละครมาตลอดมาในชีวิตนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มีการจูบจริง
นั่น
นี่ นี่
ออมเปิดซิง
เปิดซิงเลย
เปิดซิงไหม
แล้วออม
ปากแตะนิดเดียวเพราะว่ามันเป็นฉากมันเป็นฉากกินไอติม อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
ทำไมอ่ะมันเป็นฉากเซอร์ไพรส์อ่ะ
อ่าตัดออกตัดออกตัดออก ก็อันนั้นถ่ายอยู่กี่กี่ take สองสอง
ไม่เกินนะ
เทคเหรอ
เยอะเพราะว่าเพราะว่าเราต้องเล่นเรื่องของมุมกล้อง
เล่นเล่นผ้าตลอดแล้วก็ไม่
เพราะว่า
อะไรมีระยะอย่างเงี้ยเหรอคะอยากหลายๆ take เหรอ
เนี่ยคือผมทำอย่างเงี้ยผมเดินเข้าไปแล้วก็
ตายตายตาย
เอาเลยนุชเอาเหอะเอาเหอะเอาเหอะลองหน่อยเหอะ
เอาเช
เอาละขายตรงขายตรงอ่ะ
ณจุดนี้จิตใจป้าหวั่นไหวเหลือเกิน
เวลาเล่นละครเรื่องหนึ่งออกมาเนี่ยนะคนมักจะจับให้พระเอกนางเอกเป็นคู่จิ้นกันถามถึงคู่นี้มีไหมในในเรื่องที่จะมีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรกันบ้างจนกระทั่งให้คนอื่นเนี่ยเขาแซวๆกัน
ไม่ไม่มีนะ
อันนี้ให้เจ้าตัวเล่าไม่ได้
อัดเล่าดิอัด
คุณเจนนะคะ
เจนก็ไม่รู้เหมือนกัน
ได้ได้
ไม่รู้เหมือนกัน
โทนเสียงนี่ไม่ใช่
ได้ข่าวมาว่ามีการส่งดอกไม้ไปเออในกองหรืออะไรสักอย่างเนาะ
นั่นน่ะสิ
เอออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ชอบแกล้งกันตลอดเวลาเลยเนาะ
มีการเทค
ไม่เห็นมาแกล้งเราแบบนั้นบ้างเลย
เอาละเอาละ
อันนี้ก็ไม่ทราบจริงๆอะค่ะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันจริงๆ
ไม่ใช่ค่ะคือออมกับไม้เนี่ยเหมือนบางทีก็จะรักกันบางทีชอบงอนกันอะไรเงี้ยในกองอะไรเงี้ยเพราะเราเหมือนแบบ เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยค่ะบางทีแบบนิดๆหน่อยๆบางทีเราก็จะแบบทะเลาะกันแล้วก็จะทะเลาะกันแรงแต่ดีกันแล้วก็จะดีกันดีๆอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ในบทหรือชีวิตจริงคะ
ชีวิตจริง ใช่แล้วเมื่อกี้พี่พี่อาร์ตเขาแซวบอกว่าดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเพราะไม้เขาแบบเวลาเขาทำผิดเงี้ยเขาก็จะน่ารักค่ะเขาก็แบบจะส่งดอกไม้มาขอโทษแบบ
จริงเหรอน่าเอ็นดู
ขอโทษนะ
เดี๋ยวถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนก็ส่งดอกไม้เหรอ
ผมเป็นคนไม่รู้สิผมไม่รู้จะขอโทษยังไงคือแบบว่าก็ ก็เลยคิดว่าเออส่งตุ๊กตาหมากับครับดอกไม้อะไรเงี้ยไป
น่ารัก
เซอร์ไพรส์ในกองแล้วแบบพอเขาได้เสร็จก็ค่อยแบบ เออดีกันเนาะ
เดี๋ยวนะ
เขาไม่รู้ว่าจะเริ่มเกริ่นจากยังไงก่อนก็เลยแบบเออเออส่งดอกไม้แล้วกันอะไรเงี้ย
แต่ไม่เคยส่งให้พี่เจนพี่อาร์ตหรือ
ก็ไม่เคย
ไม่เคยทะเลาะกัน
ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันกับ
เนาะเขาน่าคิดนะ
อ้าวนุ่นทะเลาะเลยเดี๋ยวได้ดอกไม้
อันนี้อันนี้เดี๋ยวผมส่งให้เลยก็ได้ครับไม่ต้องไม่ต้องทะเลาะ
จะบอกว่า
พี่อ้อนอ่ะ
อายุจะสามสิบมีเพื่อนทะเลาะกับเพื่อนเนี่ยไม่เคยได้ดอกไม้กับตุ๊กตาเลย
ขนาดกับสามีพี่พี่ยังไม่เคยได้เลย
เห็นไหม
มันผิดปกติแล้วนะ
ปกตินะคะคุณน้อง
ไม่ครับไม่ครับมันเหมือนส่งแบบส่งดอกไม้ให้เพื่อนวันวาเลนไทน์อะไรเงี้ย
เอ้ย
วันวาเลนไทน์
สาวๆ
ทำไมเราสองคนออกตัวแรงมากเลยพี่เปิ้ล
เอาแต่ตอนผมอยู่โรงเรียนเนี่ยผมเวลาวันวาเลนไทน์ผมก็จะแบบอ่ะคนนี้ดอกหนึ่ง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 
หวานเสน่ห์อย่างเงี้ยหรอ
No
ไม่ได้ไม่ได้นะไหม
แต่นี่คือให้เฉพาะผู้หญิงหรือผู้ชายด้วย
เอ่อผู้ผู้หญิงครับ
ผู้ชายจะเอาไป
ไม่ไม่ไม่ผู้ชายให้ไม่ได้ให้เพื่อนไงพี่
ไม่ได้ไม่ได้
เขาบอกให้เพื่อน
ก็เป็น
ไม่คือจริงๆผมโตมากับเด็กผู้หญิงนะคือจะมีเพื่อนผู้หญิงเยอะแล้วทีนี้เนี่ยเวลาวันวาเลนไทน์เนี่ยเพื่อนผู้หญิงก็จะบอกว่า อยู่ส่งดอกไม้ให้ไอด้วย ก็จะแบบเป็นเป็นเป็นบังคับไฟบังคับไปอะไรเงี้ยผมก็เลยชินกับการส่งดอกไม้ให้เพื่อน
แต่นี่เขาไม่ได้บังคับนะ
คุยกันเข้าไป
คือ
ตกใจแบบ
เอ่ออันนี้อันนี้ก็
อายอาย
ส่งให้กี่ครั้งแล้วอ่ะ
ครั้งเดียวครับครั้งเดียวนะเรา
สเปคของผู้หญิงเป็นยังไงเหมือนน้องออมไหม
ผมแพ้คนตัวเล็กครับ
เอาเข้าไปอีก บอกได้แล้วอย่างเงี้ย
พี่ตั๊กก็ตัวเล็ก
จริงเหรอครับเล็กขนาดผมอุ้มได้ป่ะครับ
เอาละ น้องเขาโปรยมาแล้วว่าเขาชอบคนตัวเล็กอุ้มได้ อยากเห็นไหมอุ้มน้องออมด้วยมือเดียวจังเลย
โอ้โหมือเดียวเหรอ
นี่ไม่ได้เลยเนี่ย พี่เปล่านะเขาเขียนมา เอาหน่อยนะ
ผมเคยอุ้มออมเมื่อประมาณตอนก่อนเปิดกล้องฟูลเฮ้าส์
ลุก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 
ตอนนี้ก็เลยไม่มั่นใจ
เอาละสิ เฮ้ยเอาจริงอ่ะ
เอาจริงอ่ะ
เอาจริงเหรอ
เอาจริง มา
โชว์พลัง
นั่งลงมา
นั่นมันสอง
เก่งมาก
อีกนิดเดียว
ตายแล้ว
เหมือนไปดูเนี่ย
อ่ะนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตาเดียวไม่ได้เดี๋ยวเอานู่นมาแล้วเอาแล้ว
คือนู่นเนี่ย
ไอ้แล้ว
นู่นเนี่ย
คนแล้ว
ไม่ไม่ไม่ แหมจะให้อุ้มเขาหน่อย
คือนู่นเนี่ยสองเท่าของน้องออมเลยนะแขนน้องไม่นี่แทบจะไม่รอด
เออแสดงว่าแข็งแรง
แข็งแรง
เอาอัดอัดไปอุ้มพี่เปิ้ลหน่อยนะ
อย่าเลย นี่แบบแค่น้ำจิ้มนะเชื่อเลยอ่ะถ้าเกิดซีรีส์ออกมาเนี่ยนะเสียงกรี๊ดดูหน้าชีวิต
เชื่อเพราะหน้าเขานั่นแหละเออเอาใครจะบอกเป็นตัวแทนหน่อยสำหรับเรื่องนี้
อันนี้อันนี้อะไรคะ
แขนหัก
กำลังหัวเราะสนุกเลย จริงๆก็อยากอยากอยากจะฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยค่ะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนแบบดูดูแบบลองลองลืมเวอร์ชั่นเก่า แล้วเราลองลองดูเวอร์ชันนี้รับรองว่าจะมีอะไรที่คาดไม่ถึงอีกหลายอันเลยค่ะ
ได้ดูได้ประมาณมกราม
กรา
และเนื่องจากใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ ทาง Proud Night ก็มีของขวัญพิเศษเธอความรู้สึกดีๆให้ค่ะ เดี๋ยวให้พี่ตักให้ดีกว่า
ค่ะ ขอมอบแบรนด์ซุปไก่สกัด แทนที่สุดของความรู้สึกที่อยากจะมอบให้กับทีมนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Full House นะคะอ่าแบรนด์ซุปไก่สกัดค่ะขอบคุณมากค่ะเป็นตัวแทนสำหรับน้องๆทุกคนค่ะ เอาละค่ะและในโอกาสนี้ต้องขอบคุณสำหรับทุกท่านนะคะแหมวันนี้ Proud Night ของเราสนุกและมีความสุขมาก แต่รู้สึกเบรกต่อไปของเราใน Proud Night เราจะต้องคุยกับ
สุดหล่อคนนี้ค่ะ
อ่า
เสียงเปลี่ยนตลอด เดี๋ยวต้องกลับมาสักครู่เดียวค่ะ
ก็จงพราว สักครั้งดังดวงดาวที่สงคราม พราว พราวทองนภา
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่ามีครั้งหนึ่งคุณไม้ของเราเคยคิดที่จะหันหลังให้กับวงการจริงเท็จแค่ไหน
ก็มีมี
พราวพราวพราว